นี่คือ poonhill นะครับ สวยงาม วันนี้ฟ้าเคลียร์มากๆครับ อยู่กับแดดก็ร้อน อยู่ในร่มก็หนาว หุย หุย ทำไมมาเขียนคีเลียนดอนเน็ตวะ
โอ้มึงสะกดผิดบ้างก็ได้ไหม
ตรงไหนที่เรียกคือครับ
อันนี้นะครับห้องคิเลียนครับ คิเลียน ยังไงโจ้ ลืมกดนาฬิกาอีกแล้วครับ
เป็นวันที่สามติดกัน
เป็นวันที่สามติดกัน ระยะขาดตลอด คราวนี้มันจับ จี พี เอส ไวเว้ย จะยาวไปไหนก็ไม่รู้อะ เบื่อบันไดมาก ฉันยับเลย ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วนะ
สองพันเก้า
ดูอยู่ข้างหลังนะครับ เป็น ภูเขาหิมะเลย อ่า สุดยอดมากครับ ข้างหลังเป็นภูเขาเทือกเขา himalaya ส สวยงามจริงๆสวยงามไหม
สวยออยมา
จอ เอ๊ะ
สุดยอดครับ เห็นแดดแรงๆเนี่ยหนาวนะ หนาวมากเลยแต่ที่ถอดคือ พอเดินกันขึ้นมาแล้วเหงื่อมันไหลอ่ะ
ร้อน โอ๊ต
ไม่ร้อนแต่ดู
จอ
ขึ้นมาวันนี้
เมื่อกี้ปล่อยโดรนแล้วแต่สถานการณ์ ฉุกละหุก บวกกระเหี่ยวเลยทำให้ ไม่สามารถโฟกัส งานได้สำเร็จครับ อาจจะได้แค่ ช็อตสองช็อตเมื่อกี้นี้
โอนไปตัด
เฮ้อ ตอนนี้เราอยู่กลางริเวอร์นะฮะ
นี้เลย
ตอนนี้คณะเราเดินมาถึงไหนแล้ว กำลังเดินทางจาก Ghorepani ไปไหนวะ ไอ้โจ้
ไม่รู้ชื่อที่อะไร
ชื่ออะไรแถบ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 ทาราปานี่เออ
อะไรแบบนี้
เป็นช่วงระหว่างทางที่เดินไปนะฮะ เป็นทางที่ค่อนข้างเดินง่ายสักนิดนึงนะไม่เหนื่อยมาก เดินสบายๆนะ เดินกับข้างๆริมธารเล็กๆนะสนุกมากมาย นะ ข้างหลังยังแรงเหลือไหมแรงเหลือส่งเสียงหน่อย ตอนนี้เรามา เหมือนกับเป็นเขาเรียงหินกันเยอะๆครับไม่รู้เรียงทำไม นะมีธงมนต์ปักด้วยสวยงามมาก
ได้ทำตัว
ตรงนี้
เก็บเก็บรายละเอียดเฉย
สวยดีครับเป็นต้นไม้หน้าตา ประหลาดประหลาดครับ ต้นไม้หน้าตาประหลาดประหลาดเต็มไปหมดเลย นะฮะ ตอนนี้เราเดินออกมา ที่โล่งกว้างนะครับดูบรรยากาศข้างหลังสิครับ สุดยอดเลย นะ ครบทุกรูปแบบจริงๆป่าทึบป่าโล่ง ป่าหิมะรอเราอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
อืม
อืมเฟรมนี้สวย แดดเข้า
เรื่องนี้มันสนุกเนาะ
อืม สวยไหมครับอันนี้ ไงบ้าง โอ้
รถติดละรถติดละเฮ้ยเดินไปหน่อยเฮ้ย
ไกลสุดลูกหูลูกตา นั่นเราเดินมาจากตรงนู้นเหรอวะ
รถ เออ
พื้นที่
ในที่สุดเราก็ถึงแล้วใช่ไหม
ใช่
ที่นี่ ที่พักของคืนที่สี่นะฮะ
พื้นที่สี่
ครับวันนี้เรามา
แล้ว
ถึงที่พักแล้ว วันนี้รู้สึกว่าจะได้วิวดีเป็นพิเศษครับที่พัก
ใช่ครับเนื่องจากวันแรกเนี่ยเราไปดึกเลยได้ห้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนเมื่อวานแล้วก็ได้ห้องวิวไม่ไม่เท่าไหร่ มาวันนี้ลูกหา ไกด์เขาคงเห็นใจว่าสองวันแรกเรา ห้องเราวิวไม่สวยเลยวันนี้เขาเลยจัดให้เลยทั้งชั้นเลยเราชมดู
นะครับ วันนี้เหมาชั้นนะครับ ตรงนี้เห็นแค่นี้อาจจะดูว่าธรรมดานะครับ แต่ดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เบอร์เปิดประตูห้องมาแล้วเจออะไร ทันทันทัน เราจะเจอกับ Fish Tail แล้วก็ยอด Annapurna เซาท์นะครับ
และที่สำคัญ ห้องน้ำเป็นชักโครก
โหสัตว์
โอ้สัตว์ปกติเป็นส้วมซึม เราได้ชักโครก วันนี้เราเดินมาสิบเอ็ดชั่วโมง เราเนี่ยนี่คือชัยชนะที่แท้จริง บนเลิศ
กลมพอดีเลย พี่เอ็มทำอะไรครับ สาธิตให้แฟนๆดูหน่อย เมื่อกี้ทำท่าอะไรครับ
ผมได้ขาเดียวครับ
ขาเดียว อันนี้ช่วยอะไรฮะ ตรงนี้
ด้วยอะไรไม่รู้แต่
ท่านี้
ถูก balance หรือเปล่า
กูทำได้แต่กูทำได้
โอเคไหนทำให้ดูครับ โอ้โห เขาเรียกซิงเกิลกระตึง
กา
แถวบ้านที่โคราชจะเรียกกระเติง
ก็เติม
กระตึงขาเดียวนะฮะ
แปลว่า
กระเติงขาเดียว
ก็เติมแล้วก็โดน
แปลว่ากระโดด
กระโดดด้วยขาเดียว
อ่ะ กระเติบไม่ใช่ภาษาสากลเหรอวะ
โอ้ไม่ใช่
มึงอย่าสวายเรียงแถวนี้